สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาแอป Google Chrome ช้าค้างรวน ก่อนจะไปดูก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แอป Chrome ของเพื่อนๆทุกคนเวลาใช้ไปนานๆมันจะเริ่มช้าเริ่มค้างนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เข้าที่แอป Chrome นะครับ จากนั้นให้มากดที่จุดสามจุดขวามือนี่นะครับ แล้วให้หาคำว่าประวัติการเข้าชมนะครับ คลิกเข้าไป ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าล้างข้อมูลการท่องเว็บ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับคำว่าตั้งแต่ต้น ของคนอื่นอาจจะเป็นคำว่าสี่สัปดาห์ที่แล้ว หรือเจ็ดวันที่แล้วนะครับ ให้เราทำการกดติ๊กและเปลี่ยนเป็นตั้งแต่ต้น แล้วให้เราติ๊กแค่สามช่องบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม พวกรหัสผ่านแบบฟอร์มอันนี้เราไม่ต้องติ๊กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลจะหาย ให้เราติ๊กแค่หนึ่ง สอง สามบรรทัดบนพอนะครับเมื่อเราติ๊กแล้วให้เราให้เราทำการกดล้างข้อมูล ล้างไปเลย รอสักครู่นะครับ ความเร็วในการล้างข้อมูลมากน้อยขึ้นอยู่กับประวัติที่เราเข้าชมด้วยนะครับ ของใครยังไม่เคยล้างเลยก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เมื่อทำการล้างเสร็จแล้วนะครับให้เรากดปิดแอปไปเลย จากนั้นให้เรามากดค้างที่คำว่าโคมอีกหนึ่งรอบนะครับ กดเครื่องหมายตกใจนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาหาที่หัวข้อคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็มากดที่คำว่าล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะล้างความจำแคชกันนะครับ กดล้างข้อมูล ให้ล้างแต่ล้างแคชอย่างเดียวนะครับ ห้ามไปกดลบที่คำว่าจัดการพื้นที่นะครับ เพราะว่าข้อมูลจะหายหมด ให้เราล้างแค่ล้างแคชอย่างเดียว ล้างแคช ตกลง แคชของเราเป็นศูนย์ ขนาดแอปทั้งหมดก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับออกไปได้เลยครับ แค่นี้ Google Chrome ของเราก็จะกลับมาเร็วเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปไหนคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ